แต่ตัวเปล่าเปล่าวะเฮ้ย
แคนมันไม่แคนมัน
น้ำมันพี่น้ำมันเก็บไปดิ ทำไมแคนมันฟ้าๆเหมือนพี่เลยวะ
แคนมันสีม่วง
สีม่วงเหรอวะเมื่อกี้เห็นสีฟ้า
เออมึงอย่าใส่ร้ายกูดิ
เฮ้ยมันใส่กันเนียนเลย
ไปที่ไปที่ไปที่
แม็กกูจะหมดแล้วครับพี่เอ้ย
เอาแม็กวะ
ไม่ต้องหรอกเหลืออยู่40 กว่าเมตร
เอาตีหน่อยดิ
ไหว
ตีเราดิ
มั้ง เออเนี่ยเพื่อนเรามาแล้วพี่ใช่เหรอวะเออเพื่อนเรามาแล้วเลข5
เฮ้ยมึงมานี่
มาอะไรอ่ะ
เพื่อนเราไม่ค่อยตึงเลยวะ
เฮีย เพื่อนเราโดนล้อมไม่ใช่
ไอ้เหี้ยไอ้นี่โคตรปากดี
เออ
เฮ้ยไอ้เย็ดหีมันเก็บหมดเหรอ3 ตัว จะไปเปล่าวะ โอ้โหโคตรตึงอะดิงั้นอะ
เฮ้ยไม่ใช่แคนกู
ลองเช็คไอ้นี่ดิโปรหรือเปล่า
แคนไอ้นี่ปะแคน
แคนกระบือ3 ตัวบาทอ่ะ
เออแคนม่วงอ่ะ เฮ้ยลุยลุยลุย
ระวังนะเอาไซก้ายัดหัวนะมึง
เฮ้ยกูมีเหมือนกันไทก้าโธ มันอยู่ไหนวะ
ไง
มึงยิงกูไอ้สัตว์
ระเบิดเหรอวะเมื่อกี้เห็นมันง้างอะไรอ่ะ นี่ไงระเบิดกูว่าละ
เฮ้ยมันเข้าที่มันจะดิส
เจ็บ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 
สวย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 ยิงไว้ยิงไว้
นี่ไงลูกพี่
เฮ้ย เฮียแม่งเก็บหมดเลยว่ะ
ข้างหน้าเรามี3 ตัว แดง3 ตัวบาทเนาะ วิ่งไปหน้าโพสแล้ว1มาค้างเหรอ
ตีดิตีดิ
ตีอะไรกูตีมึงไม่ได้
อ้าวทำไมอ่ะ
ต้องให้เพื่อนกูตีแป๊บนึงรอแป๊บนึง
ใครโดนกูรถชนตายวะไอ้เหี้ย
เฮ้ยมึงออกไปก่อนที่กูจะตีนี่
ใครอะไอเนี่ย
หน้าเรามีหน้าเรามีหน้าเรามี
ไหน
อยู่ต้นไม้เนี่ย
ต้นไม้ไหนระเบิดกูมีเนี่ย
ต้นไม้เนี่ยต้นไม้หน้าเราเนี่ย
แต่ไป
เออมึงยอมระเบิดสวยวะ ไกลเกิน
หาตี้ครับหาตี้ครับ
มีอีกปะ มึงมีระเบิดอีกปะ
มีดิ
หาตี้นะครับ
เฮ้ยมึงเอาระเบิดมาให้กูมาเอาระเบิดมาให้กู อยู่ไหนวะเรียกอะไรวะ เฮ้ยมึงเรียกอะไร
อะไร
ไม่ใช่ไอ้เพื่อนเราอีกคนละ เออมึงบีบมันมึงบีบมัน กูทำเกมเอง มึงมียาปะ
มีดิ หลังหลัง
โอ้เพื่อนมันเกิดวะ
ไอ้เหี้ย แตกสองไอ้สัตว์ โอ้โหแคนมึงเยอะจังวะ สัตว์ยิงกูเหรอ